สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็สิเข้ามาสวนอีกแล้วพี่น้องหลังจากหญ้าเสียหญ้ามันเนาะก็หญ้าแต่เว้นแน่เพราะว่า อัน <laughs> ผู้เพิ่นก็สวัสดีแต่บ่ได้เห็นมิวกี้เนาะบ่มิวกี้ ถอดเสื้อผ้าอาบน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย จะมาเก็บมะเขือไปป่นเนาะก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีกินงัวจะผูกด้วยนะ เออเดี๋ยวมันเข้าเอง มาหาเลาะเก็บมะเขือมีทั้งมะเขือขึ้นมะเขือหวานมันก็เป็นหมากเนาะพี่น้อง แล้วสิเก็บเอาอัน ยังยอดหมักบวบเนาะเมื่อไว้กินนั่นแหละพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย อ้าวใส่ลูกมีตัดค่ะ มักนาวอันนี้แหละมีน้ำเนี่ยอันคู่มือนี่มักนาวหน่วยน้อยในตลาดรถจังมันเป็นหยัง มาบีบเราไม่พันน้ำ เรียกมักนาวใหญ่มีหน่วยเดียวนึงพี่น้องเลย นี่เด้อ แก้วมังกร ผู้ตัวนั้นก็กำลังออกผู้ป้าสองอันแล้วก็หักก็เห็น กำลังออกพี่น้องเอ้ย
ไปดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
กล้วยก็ไล่เครืออยู่แต่ว่า มีกระจัดกระเจ็ดเนาะเพราะว่ามันบ่งามปะ อยากกินมะม่วงสุกมะม่วงเบิดเลยยากแล้วมัน มีเรือบวกกี่หน่วยมันบ่แก่ จักกระใส่ หาเอาแต่หมากมันใหญ่ พี่พี่เฮ้ยมาเนี่ยพี่น้อง อันนี้มะเขือสนิทเขียวเนาะ อ่อนๆมันกำลังเป็นพี่น้องเลย เอาเป็นสุปกิน บางช่วงค่ะมันยังบ่เป็นอยากกินมันบ่มีพี่น้อง หมากน้อยเอาไว้กินกับมันเจียวปลาดุก มื้ออื่นเนี่ย มะเขือยังใส่มะเขือหวานกันเนาะ บักมีอีกบ่แถวนี้ หมากน้อยมันกระปะนี่เฮ้ย เก็บเมื่อพอดีก็เมื่อปะอยู่เทียงเนาะ ก็ได้หน่อยป้า ต้นนะ บัดเห็นมะเขือละลายป้าติดไว้ในยันเราหากิน
ว่านะ
เป็นหน่วยเขา เราหากินคนเจียว เบิ่ง มากกะหมาก
ได้สองมา
ใช่
ต้นนะ
ใช่วะ
คูณอยู่ทางไหน
อันนี้ฮะ
อ่า
บ่เอา พอยังสิไปเก็บมะเขือขาวนั่นตื่มใช่อยู่นี่พอได้ปลดมาเนี่ยพอ เดี๋ยวจะเก็บเบิดเอาไว้ เราเก็บไป นี่บักพริกมันแก่เลย มันเท่ากับหมากใหม่พริกงัน พริกกะเหลี่ยงได้พี่น้องเลยนี่พริกขี้หนูตัวนี้ นี่ก๊กมักพริกดอแล้วยังไม่ได้ตัดจิ้ม เอามันก็สีดอกใหม่ งัวมันแก่งัวจ่อยแห้งเลย งัวกระเจ้ามิตรตนอ้วนงัวนี่จ่อยจ่อยพดนะเฮ้ยมัน ของก็คำแล้วสิตาย มะเขือคืนก็เก็บพี่น้องหัวมันหักกับหมาก เพื่ออยากกินตำหรือว่าเพื่ออยากเห็ดสมมะเขือเนาะ ถ้ามะเขือขืนมะเขือหวานมันหักกับหมากช่วงถึงฝนนี่ อันนี้สิเป็นมะเขือขืน เขือขืนมีน้ำ เก็บผักอีตู่ก่อน เอาแล้วผักอีตู่ เก็บแล้วก็ไปอยู่น้ำมิวกี้แล้ววันนี้แม่ใหญ่เพิ่นเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะพอมันค่ำ มุมเอ้ย หญ้าดกดกเลย มีเวลาว่าง งัวตัวใดจะจ่อยสลับกันจูงเขาตัวนั้นตัวนี้ น้อยมากเลย เก็บผักแล้วยังแล้วก็เตรียมโตมือแล้วมัน เอาหมากอ่อนมันน้ำมะเขือขึ้นไปอันต้มคอยหมักต้มสุกใส่กันกับมะเขือหวานเนาะ ปนมะเขือขึ้นอ่อนน้ำมันนะพี่น้อง พี่จะอาบน้ำกิ๊กกักกิ๊กกักปะ พักเอาอย่างของหอมข่อยเรือนี่เอาหน่วยอ่อนมันเนี่ย หัดคุยหมุดหลายหลายเลยนี่ ตั้งแต่หมุดนี่แหละ เอาเลือกหน่วยอ่อนๆมัน อันนี้มันครบพอแล้วมั้ง อ่อนก็หน่วยน้อยได้มะเขือ มะเขือขืนผสมกับมะเขือหวานเวลาอันไปเนียนไปสุกใส่กัน แซ่บ มันทักกับหมาก หมากแก่แล้วก็มี บ่ทันได้เลือก อันนี้มีหมากอยู่นิดหนึ่ง จะกินสุกเท้าเท้ากันยังบ่มี หมากแข้งหมากเขือกำลังเริ่มหมาก หัดยังบ่มีเท้าให้สุกพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินเป็นปีเลย วังหันกินบ่ได้วังยามนาวังหัน บัดนี้กินได้เลยแต่ว่ายังบ่มีเท้าให้กิน เพื่อว่าอยากตำเนาะคนในเฮือนนี่ ลังเถื่อ บ่มีหยังกินเนาะพี่น้องบ่มีหยังกินกะ อยากกินตำมะเขือขืนได้ลังเถื่อ ลังเถื่อบัดมีแน่กะยังอยากเก่าแหละพี่น้อง พอมันบ่ได้กินตลอดนานๆกินทีเนาะ กกนี่คือหน่วยอ่อนๆ มันเฮาก็เป็นหมากเลย กกนี่หน่วยอ่อนๆโอ้ยหมุนดินกระลาย เครือขืนทาโบเอามีดตัดแล้วมันดึงเอายากปะ ที่ว่าเอาเครือหวานพวกนี้ โอ้หญ้านี่มาตอกลักนี้ ปาดนี่พี่น้องนี่ นี่สิเป็นมะเขือขาวที่ เมล็ดพันธุ์มันที่ลุงเพิ่นส่งมาปีกาย นี่ ค่อยมากมักมะเขือขาวตัวนี้
ตัวนั้นก็มีหลายอย่าง
ใช่เลย เออ กกนะก็มีพี่น้องนี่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  ค่อยมากปีกายนี่มีแต่หน่วยใหญ่กว่านี้อีก ปลูกลายปีกายนี่ หัดจังได้พี่น้องกระทางใหญ่กว่าทางตัวนี้อีกทางปูนมันสีใหญ่สูงกว่านี้ปากเวอร์กว่านี้ เอาไปขายจักทางเลยจักพันบ่เคยระวังเจ้า ถึกถึก ผูกกกนะพี่น้อง โอ้ย บ่ได้มีกินมะเขือแต่เฮิงเลยได้เพราะว่าหยัง ตั้งเถื่อก็ซื้อมาแต่ตลาดน้อยหนึ่งก็แพงบัดเฮาซื้อเขา นี่มันเฮาก็เป็นหมากนี่แหละแม่เพิ่นว่าคอยมาสุดก่อนกับบ่มีเนาะมาเก็บกันเลยพี่น้อง กำลังอ่อนๆพี่น้อง ป๊าด ป้าอยู่เที่ยงไปพร้อม มื้ออื่นว่า ให้บ่จอนไปซื้อของกินลูกแล้วก็ซื้อปลา ดุกมาป่นเนาะพี่น้องบ่มีแนวกินเนาะ กินกับมะเขือซื้อหมักแตงกวามากินกับกะสิหาแต่หมากใหญ่พอมันลายตัว หมากนะหมากนะ เก็บเก็บจนเบิดหมากใหญ่ของเรา คอยหมักกินกับตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง กินมะเขือนะปะดอก มันถ้ากระดอกจังหน่อยนี่หมากเต็มอยู่หมักแข้ง แข้งแข้งอู้ย หน่วยเดียวก็พอ หน่วยเดียวก็พอ ดึงเอาหลอดมะเขือหวาน ฮะ ไป เหลือลายตัวนี้พี่น้อง เอาอยู่บ่วะ กับตำครับ มีแรงมื้อนี่ก็ต้มสุปแล้ว พี่มาเก็บมะเขือคืนก่อนมัน หาเลือกเอามาอ่อน อ่อนแน่แก่แน่
มันได้สองหมากนี่สามหมากนี่มันคือคืนแล้วมันคือหยัง
เกลือหวานบ่เอาก็จะ
เอาโลดจะมันแก่ได้ฮะ
เอามันใหญ่กว่านี้ก็ลายเติมได้มันใหม่กว่านี้
มันบ่ใหญ่แล้วมันสิแก่แล้วนี่หมากน้อยๆนี่
มันกระดันเนาะ
เก็บมาโลดนี่เบิ่งสีมันก็ฮู้
ถ่ายได้ถ่ายไกลๆ
มันก็ว่าใส่ตู้เย็นไว้
อุ้ยสุบบาทหนึ่งแล้วก็กินกับตำกับปุ้น กินกับป่นกับแจ่วข้าวเดียวหนึ่งก็เบิดดอก ค่ำแล้ว ขุดเองดินลาย ขายล้างมือ ว่าไปเก็บเอายอดบวบมาบัดนี้
เก็บบนรถสามอันโอเคแล้ว
ป้าเอาไปมือนะไป เอามะเขือขึ้น ว้าย ว้ายตัวนี้คือไม่ผมใส่ มันกัดเบิดเลยจังหน่อย ว้าย ตกใจสะดุ้งพี่น้องเบิ่งคอยว่าสิตัดเอามะเขือกกนี่ นี่ตัวนี้ก็ได้นี่ นี่ ว่าสิตัดเอามะเขือคืน
อ๋อยอดหมกบวบ
งามบ่
งามมาเลย
ก็เลยให้ขาย หักอะไรนี่ แกงใส่ป่าเนาะ ซื้อปลาดุกมามื้ออื่นป่นน้ำแกงน้ำเลยมือใหม่ป่นเอ้ยมือวะป่นแน่แล้วกัน ไว้แกงแน่นี่ โอ้ยหมุดแดงดิน โอ้ยสร้างหมุดแดงลายอีหลี นี่มันตึกย้อนบวบ เอาทำใด
มีตัดโลตัดเอาจังไง
คำกระเจ้าเก็บคายก็จะเก็บยาวพี่ได้ ไอ้เราเก็บพอดีกินได้ ทำนี้อ่อนอยู่
ตัดเอาโลยังไง
มันบ่เป็นดอกตัดรถน้องพี่น้องเลย โอ้ต้อง ตัดเอาพอดีอ่อนๆพอดีกิน มันยังบ่ทันดอกอย่าตัดลายนะย้อนเอามัน แต่มันบ่มาก มันกำลังเริ่มดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นคิดว่ามันสิบ่ดอกนี่ ตัดย้อนเอาเนาะ หาเลือกเอาทั้งข้างพร้อมปะ
เอาเบิดหันแล้วตอนนั้นตัดออกเบิดรถสิลามของน้ำ
บวบหอม เขา บวบผักรีพี่น้องเอาไปใส่แกงปลาดุกก่อน หมดดินโคกกอง เอาพี่นั่ง ของกินเฮาเกลือหวานมะเขือคืน ไปอีตู่ ไปเก็บต่อพี่น้อง เออพอดีได้เอาผักไปแกงสิปลา
นี่ยอดอ่อนๆเอารถนี่
ผักไปแกงสิปลา งามเป็นตัว
โอ้ทำหัวฟ้าแต่
ไม่ได้งามงาม ผักอะไรอะไร บวบบวบ ตัดคูยอดแล้วเป็นถึกยอดอันกกมันผัด ยอดอันนั้นเครือมันมาก เดี๋ยวมันสิหมุดทั้งแต่หมุดนี่นี่หมุดแดงไฟขึ้นมาเห็ด ขึ้นมาเกาะ อีกจะน้อยหนึ่งเนาะ เอาเถอะ เบิ่งแล้วพอแกงแล้วบอกพอแกงแล้ว
เอาหลายๆรสหน่อยแล้วมันก็แก่แล้วมันก็นั้น
เอาไว้มันดอกนี่
นี่ในชุ่มงามๆนี่อ่อนๆนี่ลวกกินก็แซ่บ
ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บค่ะมันมีแกง มันหอมดีนะ เฮ้ยสั่งไปทางใดก็มีแต่ควยหมุดว่ะ
แถวหลังห้องน้ำก็แต่มีรอบห้องน้ำเลยพี่น้อง
จักไม่ใช่เงามันนี่ระวังเงามัน บ่แม่นจักไม่ใช่เงามัน
ยังเข้ากระจก
พ่อพี่น้องพอได้แกงบานหนึ่ง ตัวใดมันยังอยากแก่อยู่ก็หักออก ตอนแรงบรรยากาศอยู่สวน ก็โอเคนะพี่น้องผู้พิมกี้อยู่น้ำพ่อใหญ่พ่อพรคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเลยเด้อสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเลย